It's an โอ้โห
เฮียกูจะส่งยังไงวะ กูเขินน้องบิวกิ้นน่ะที่กูจะร้อง ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการพรายกระซิบครับผม อี พี นี้นะครับจะเป็น Work from Home Edition อีกครั้งนะครับก็เป็นพรายกระซิบที่เราร้องเพลงต่อกันอยู่บ้านใครบ้านมันนะครับ อี พี นี้นะครับเราจะเป็นพรายกระซิบเพลงดิสนีย์ครับภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาไทยซึ่งในแถวของเราครับมีน้องหมีจากบางละมาดครับ
ใช่ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
แล้วก็มีพี่เติ๊ดนะครับแล้วก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษครับน้องบิวกิ้นจากค่ายนาดาวมิวสิกครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม
น้องบิวกิ้นกำลังมีเพลงใหม่เพิ่งปล่อยออกมา
ครับผมใช่ครับก็ตอนนี้เพิ่งมีเพลงใหม่นะครับผมชื่อเพลงว่า
เชิญโปรโมทเลยครับ
I ไม่ O นะครับผม สามารถดู เอ็ม วี ได้แล้วทาง YouTube Channel ระดับ Music นะครับผม แล้วก็ฟังได้ทางสตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยครับ
ยอดวิวเท่าไหร่แล้ววะน้องบิวน้องบิวกิ้น
ประมาณ สองล้านมั้งครับ ประมาณครับ ตอนนี้นะครับ
โอเค
โอ้
คลิปนี้นะขอสักล้านหนึ่งแล้วกันนะ
อ๋อ
อ้าวคนต่อมานะครับคือลุงปองจากป๊อปไมค์ครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ชีบิวครับจากทุกที่ครับ
ครับ
และคนสุดท้ายของแถวนะครับซึ่งจะเป็นคนไทยก็คือน้องโตโต้จากป๊อปไมค์นะครับ
สวัสดีครับ
ลุยเลยดีกว่าครับ
มาฮะ
Well, anyway, let me say you're welcome for the wonderful world you
กดดันอีกแล้วมาครับพี่เติ๊ดครับผมจะบอกก่อนว่าภาษาอังกฤษอาจจะไม่ได้เป๊ะแต่ทำนองเป๊ะ
ครับ
You the way let me say you welcome you the know let me know
ฮะ You know way let me say
ใช่ฮะ Let me say you welcome
you're welcome
wonderful world
You know way let me say you're welcome
you ใช่ครับมันจะเป็นแบบเพลงแบบว่าชนเผ่าหน่อยนิดนึง
ชนเผ่า You know way let me say you're welcome wonderful world
ใช่ใช่ใช่อย่างนั้นแหละครับ
โอเคน้องบิวกิ้นครับเอ่อพี่ไม่คุ้นเลยนะปกติน้องดูการ์ตูนดิสนีย์ไหม
ดูอยู่บ้างครับ ดูอยู่บ้าง
โอเคครับเขาส่งมาอย่างนี้ครับ You know way let me say you're welcome wonderful world ส่งมาเนี่ย
ขอเมโลดี้เมโลดี้อีกทีได้ไหมครับ
You know way let me say you're welcome แล้ว wonderful world ไม่ไม่รู้เป็นเมโลดี้ยังไง wonderful world
You You know way let me say you're welcome wonderful world
ได้ได้
โอเคครับ
โอเคครับ มาเลยครับบิวกิ้น
You know way let me say you're welcome wonderful world
You know way let me say you welcome
ใช่ครับเพลงอะไรก็ไม่รู้ครับฟังแล้วงงเลยเนี่ย
หมีมึงเพี้ยนมาตั้งแต่หมีเลยเหรอวะ
โอ้โหว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละพี่
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ มันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
พี่ปองพี่ปองส่งไปแบบเพลงดิสนีย์อ่ะมันต้องมี role play หรือเปล่าเปล่า
You know way let me say you're welcome wonderful world เนี่ยเหรอ
เริ่มเพี้ยนไปกันใหญ่กว่าเดิม
ใช่แล้ว
หนักกว่าเดิมอีกอ่ะมาบิวบิวเพลงอะไรก็ไม่รู้ว่ะ
แต่พี่ปองต้องลองไม่เพี้ยนแน่บิวว่า
พี่ลองไม่เพี้ยนแต่ว่ารู้สึกมันเพี้ยนมันตั้งแต่ก่อนหน้านี้ มันเลยกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วไง You know way let me say you're welcome wonderful world
ทำไมเหมือนเพลงยุค เก้าสิบ จัง You know way let me say
You're welcome You're welcome
welcome
Wonderful world
โอเคโอเคอ่ะโตฟังนะ You know way let me say you're welcome แล้วก็ wonderful world อืมอย่างนี้
รู้เลยใช่ป่ะ
อืม
โตรู้เลยใช่ไหม
เป็นภาษาอังกฤษอยู่นะ
คือเนื้อเพลงอ่ะมันมีอันที่เป็นเพลงเพลงหนึ่งอยู่ แต่ว่าทำนองอ่ะไม่ใช่ Well let me say except you're welcome งี้ป่ะ For the wonderful world you know
เลยดีกว่า
ลองงี้ป่ะ You're welcome ในเรื่องโมอาน่า
ถูกค่ะ
เฮ้ย
I wanna be where the people are. I wanna see.
มาครับเอออันนี้ผมจะพยายามทำให้เหมือนที่สุดนะพี่เติ๊ด
อ่ะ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 มา
I wanna be I wanna be you are I wanna see I wanna see dancing
เดี๋ยวคุณฟังไม่รู้เรื่องเลยขออีกทีหนึ่ง
I wanna be I wanna be you are
I'm gonna be who you are เปล่า
อาจจะใช่พี่พี่พี่เติ๊ดสามารถเสริมผมได้เลยนะ
อ่าเดี๋ยวพี่ปรับเดี๋ยวพี่ปรับแกมมา
ได้
I wanna be I wanna be who you are I wanna see I wanna see you dancing ดีป่ะ
ใช่เป๊ะเลยผมมันอย่างนี้ผมฟังมาอย่างนี้เลยพี่เติ๊ด
เฮ้ยได้ดูเป็นดิสนีย์ดูเป็นฟังดูเป็นดิสนีย์มากเลย โอเคครับบิลกินครับ อันนี้ฟังเป็นฟังเป็นเอ่อเพลงดิสนีย์พอสมควรครับ I wanna be I wanna be who you are I wanna see I wanna see you dancing
อ๋ออ๋อรู้รู้ See see you dancing หรือเปล่าเชดดาดาดาเชดดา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 
เป็นไปได้ครับ
เอาของเอาของพี่ดีกว่าเอาของพี่ไปต่อด้วย
มาครับ
I wanna see I wanna see who you are I wanna be and see you dancing I wanna be wanna be who you are I wanna see I wanna
I wanna see
see you dancing
you dancing โอเค I wanna be I wanna be who you are I wanna be I wanna be dancing อ่ะได้เป็นภาษาอังกฤษนิดนึงก็อาจจะได้เพราะดู
เออดูดูเป็น
แววโตโต้
ดิสนีย์นะ
อาจจะได้นะ
ดูเป็นดิสนีย์
ใช่แล้ว
มาค่ะ
อ่ะอุ๊ยพี่ลืมแล้ว
อ๋อ พี่ปอง
เดี๋ยวอะไรวะ
บ่ได้บ่ได้
I wanna be I wanna be who you are I wanna see I wanna see you dancing
อ่า I wanna be ไม่มีทำนองยังไงนะพี่ปองทำนองเป็นยังไงนะ
ไม่รู้ เก็บมาได้เท่านี้
ไม่รู้ได้ไงพี่ลองส่งขึ้นมาทำไมมันหายไปเมโลดี้
ส่งไปแล้วนะพี่
I wanna be I wanna be
I wanna be who you are I wanna see
who you are I wanna see you dancing
you dancing โอ้คุณเสียงสูงด้วย เออ เลิศอ่ะโต
ครับ
I wanna be I wanna be who you are I wanna be dancing อะไรสักอย่าง
มีทำนองไหมมีมีมีแบบติดติดหูบ้างไหม
ถ้าถ้าขอเดาขอเดานั้นนะ I wanna be อ่าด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 าหรือเปล่า ไม่รู้นะ ไม่รู้นะ
เฮ้ยอ๋อขอลองร้องแล้วขอดู react พี่หมี I wanna be
ก็ขอดูเรียกพี่มี
where the people are I wanna see wanna see them dancing walking around down the โอเคผมรู้แล้ว
ว่าใช่แล้วล่ะ
Part of Your World ครับของ
เออ
Little Mermaid
ถูกค่ะ
โอ้โห
เอ๊ะ
เพลงนี้ค่อนข้างที่จะ high note มากๆ It's sun โอ้โห
เฮียนี่กูจะส่งยังไงวะ มันไม่เป็นเพลงเลยมันมึงตะโกนอะไรก็ไม่รู้อะ
It's sun world
ไอ้เฮียกูจะส่งยังไงอะหมี
ส่งแบบผมเชื่อผม
เหมือนไม่ออกคอนเสิร์ตอยู่อะอีสานเหรออีสาน
ใช่ใช่ ใช่ใช่ผมว่านะ
อีสาน
Sun World พอตอนเวอร์อ่ะพี่เติ๊ดแบบเวอร์แบบเวอร์ไล่ใหญ่ไปเรื่อยๆเลย
ว้า ว
ใช่ อย่างนี้นะฮะ
กูกูเขินน้องบิวกินน่ะที่กูจะร้องอันนี้ บิวกินครับพี่พี่แบบส่งมาตรงเลยนะไม่เพี้ยนเลยมันจะเป็น high note อีสานเวิลด์
อันอันแรกหนึ่งอะไรอีสานเหรอฮะหรืออะไร It's sun
ใช่
world
เสียงกูเพี้ยน
อันนี้ไม่ไม่เหมือนรอบแรก
เป็นแบบ world แล้วก็โหนขึ้นไปเลย
It's sun world
อ่า
โอเคโอเคตามนี้เลยนะครับพี่แกะแบบมาเลยนะฮะ
โอเค
อีสาน world
เออนี่
เพลงญี่ปุ่นเหรอ
นั่นเนี่ย
โอ้โหวันนี้ไงแปลงแล้วแปลงแล้ว
มาเลย
It's sun
อีสานว่า
ครับมีแค่นี้เลยครับ
แค่นี้เลยเหรออีสานว่าเอามาบิวมามันเหลือมาเท่านี้เลยบิวร้องประมาณว่าอีสานว่า
It's sun world เนี่ยเหรอ
เอออะไรประมาณเนี้ยเนี่ยมันมาแค่มีแค่นี้เลยมาแค่นี้เลย
อะไรต่อพี่บอง มาแค่นี้
อีซัน
It's sun world
เวอร์เวอร์แบบเวอร์แบ่งครึ่งอ่ะเวอร์เป็นเวอร์
โอเคได้ค่ะ
ว่าโตรู้
โตต้องตอบได้ <laughs> มีแค่สามคำ
เพลงอะไรวะ
It's sun world
โอ้โตตาลอยเลยเว้ย
อันนี้โคตรยากเลย It's Sun Wow เหรอ
Is It's sun world
โหนเสียงได้ดีมากครับบิว
Copy paste พี่ปองมาเลยนะ
นี่คือมาแบบนี้กันเป๊ะๆเลยโต้
It's Sun Wow เงี้ยเหรอ
อืม
เฮ้ยอยากตอบได้อ่ะเอาสึกนะ
โต้ลองร้องดูดิอาจจะนึกอะไร ออก
It's Sun Wow เพลงอะไรวะ
คุณคุณรู้สึกสิ้นหวังไหมล่ะถ้าคุณรู้สึกสิ้นหวังผมจะส่งบิวกินเป็นตัวช่วยให้คุณ
รู้สึกสิ้นหวังจริงอันนี้
รู้สึกสิ้นหวังนะ
ใช่
อ่ะน้องบิวกินโชว์พี่โต้หน่อย
It's a มีแค่นี้เลยครับ ส่งมาแค่นี้เองครับ อย่างนี้ไม่ออกหมดสิทธิ์แล้วครับ เพราะว่าไม่มีไม่มีต้นทุนให้อีกแล้วครับ
อ่ะผมผมต่อให้ให้ลองฟังหมีโอเคไหมแล้วถ้าตอบได้เราให้อยู่
อ่ะโอเค
It's sunrise คุณไหมโตคุณ
เป็นไง
คุณ
นะ
เพลงอะไรวะเพลงผู้หญิงเหรอเ
คุณ
ก็เพลงผู้หญิงก็นี่ไงโต้
ดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
My Heart Will Go On ไง
เฮ้ย
<laughs> จริง
ขอเดาด้วยขอเดาไปแล้วกันนะ Reflection หรือ How Far I Go วะเอา How Far I'll Go ครับของ Moana
ผิดค่ะ
เออ
แต่ว่าอีกเพลงอีกเพลงที่โต้คิดอะถูก
Reflection เหรอ
อ้าว
Reflection เหรอมูหลานปะ
มูหลานของมูหลาน
อ๋อมู่หลานเหรอ
เออมูหลาน
มูหลานมูหลาน
อ๋อ
I can go the distance. I don't care how far.
ผมจะตั้งใจเป็นพิเศษนะเพลงนี้ผมจะส่งแบบเยอะๆอ่า
โอเคโอเค
I can go the testing I can go the testing I don't care how far someone oh be strong
Someone oh be strong
สตรองแข็งแกร่งฮะ
I can go distance I don't care how far เอาแค่นี้พอไหม
ก็ได้นะ
โอเคครับ น้องบิวกิน I can go distance
ฮะ
I can go distance I don't care how far
แค่นี้ครับ
อ่ะแค่นี้ครับ
I can go distance
อืม
I don't care how far
อืมอืมเป๊ะ
โอเค ได้ครับ I can go distance I don't care how far คำถามคือไอ้ distance เนี่ยคือคืออะไรก็ไม่รู้นะครับ
ดิส distance คืออะไรอ่ะ
เออไม่รู้ครับ
นั่นนั่นเลยครับ อาจจะเป็น this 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 thing หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ
เออ I can go this in I can go how far
I don't care how far ครับ
อ๋ออ๋อ I don't care ฉันสามารถจุดจุดฉันฉันไม่แคร์ว่ามันจะไกลเท่าไหร่ โอเค มาบิว <laughs> เอ่อ
อย่าเพิ่งลืมพี่ปองอย่าเพิ่งลืม
เฮ้ยพี่ปองเดี๋ยวก่อน
I can go this in I don't care how far
I can go this in I can go this in I don't care how far I I can go this in I don't care how far โอเค
อืม
ได้ค่ะมา เร็ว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 ลืม <laughs> I can go this in I don't care how far
รู้เลย
อ่า
เฮ้ย
จริงปะเก๋
เฮ้ย
จริง
มาก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เหรอ
I can go this in I don't care how far this in คืออะไรไม่รู้นะ
I can หรือว่า I can go the distance เหรอ
หรือเปล่า
I'll be there someday I can go the distance I will find my way if I can be strong เพลงนี้ป่าวะผมว่าเพลงนี้แหละเพลงอ่ะขอตอบครับ
ตอบเลยครับ
I can go the distance ของ Hercules
ถูกค่ะ
ใช่แล้วล่ะ โอ้
เฮ้ย
อ่ะฟังของหมีไหมล่ะ
เอาเอาพี่หมีมาฟัง
อ่า
I can go the ten I don't care how
ไม่บอกดิเปลี่ยนเปลี่ยนกูดูไม่ดีมึงอย่าเปลี่ยน
หมดแล้วค่ะถูกสามข้อผิดแค่ข้อเดียว
โอ้
โอ้
สุดยอด
โห
สุดยอดครับเจ๋งมากครับ
สง
ข้อสามนี่ยากจริง
ก่อนจากกันไปนะครับให้น้องบิวกินฝากผลงานอีกสักหนึ่งรอบครับ
ฝากเพลง I ไม่ O ด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ เอ็ม วี ปล่อยไปแล้วนะครับ ทาง YouTube Channel Nada Music แล้วก็ Social Media ของทาง Nada Music หลายๆช่องทางเลยนะครับ แล้วก็ฟังได้แล้วทางสตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยครับ
น้องน้องบิวกินฝากท่าเต้นไหมเต้น
ได้แต่พี่ต้องเต้นไปด้วยใช่ไหมครับพี่เต้นด้วยนะ
อ่ะแน่นอนแน่นอน
มา
ได้ได้เลย
น้องสอนก่อนนะ
ได้ได้ชาดาชาดีดาฮึบ
งั้นเดี๋ยวเราไปพร้อมกันนะครับสามสองหนึ่ง
ได้ ช
ช
ชา
าดาชา
า สา
ด
ดีดา
ีดา
เออ
ฮึบอ่า
โอเค
ใช่ครับ
ขอบคุณน้องบิวกินมากๆนะครับที่มาร่วมรายการนะ
ขอบคุณ
โอเค
ครับ
ขอบคุณค่
ครับ
โอเค
ขอบคุณมาก
ะ
คร
สำหรับวันนี้
ครับสวัสดีครับ
ับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากคัรับ
บ
น้องบิวกินครับพี่เติ๊ดคิดว่าถ้าเต้นมันจบแล้วนะครับพี่เติ๊ดเลยปิดคลิปแล้วพี่เติ๊ดก็ไม่ได้ยินที่น้องอ้าวด้วย พี่เติ๊ดขอโทษครับพี่เติ๊ดเลยจะมาเต้นให้กับเพลงไอไม่โอปิดคลิปครับเต้นไม่ค่อยเป็นครับแต่ว่าจะทำให้ดีที่สุดครับ
เทพลีลาเทพลีลา